สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้ ฟ้าใหม่พาทุกๆท่านนะคะ มาที่สนามบาสเกตบอลนะคะ ที่อยู่บริเวณ สวนสุขภาพสิริกิติ์นะคะ วันนี้นะคะ ลูกบาสลูกนี้ที่ฟ้าใหม่ชูขึ้นมานะคะ เป็นลูกบาสที่เก็บได้จากข้างสนามนะคะ มันเป็นลูกบาสที่นะคะ ไม่มีลมแล้วนะคะ แสดงว่านะคะ น้องๆที่มาเล่นนะคะ ทิ้งเอาไว้นะคะ ฟ้าใหม่ก็เลยเก็บขึ้นมานะคะ เชิญชวนนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาบอกเพื่อนๆด้วยว่าที่นี่นะคะ สนามนะคะ สุขภาพสิริกิติ์นะคะ เรามี สนามบาสเกตบอลด้วยนะคะ และก็ สนามบาสเกตบอลแห่งนี้นะคะ ทุกๆเย็นนะคะ จะมีนะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะ ที่พักพักอาศัย อยู่ในละแวกนี้นะคะ จะมาเล่นกันนะคะ คลึกครื้นเต็มไปหมดนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ฟ้าใหม่ก็เลยอยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ใกล้บริเวณนี้นะคะ สามารถมาออกกำลังกายนะด้วยการเล่นบาสเกตบอลได้นะคะ แต่ถ้ามาที่นี่นะคะ เราจะเห็นนะคะ สุนัขตัวนี้นะคะ ยืนรออยู่ที่สนามในทุกๆวันนะคะ ในทุกๆวันฟ้าใหม่มาที่นี่นะคะ ก็จะเห็นสุนัขนะคะ กลุ่มนี้นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เฝ้าสนามแห่งนี้นะคะ มันมีอยู่ สามตัวด้วยกันมาแล้วนั่นนะสองตัวแล้วก็สามตัวนะคะ เจ้าสุนัขสามตัวนี้นะคะ เขาจะมานะคะ นอนอยู่ที่สนาม บาสเกตบอลที่นี่ทุกๆวันนะคะ เขาคือนะคะ ผู้ตรวจเวรยามประจำสนามนะคะ และก็เป็นนะคะ อารักขาของฟ้าใหม่นะคะ ที่คอยนะคะ เป็นเพื่อนฟ้าใหม่นะคะ เวลา ฟ้าใหม่มานะคะ ที่สนามก่อนเพื่อนๆนะคะ ยังไม่มีใครมานะคะ อย่างน้อยเห็นเจ้าสุนัขสามตัวนี้ ฟ้าใหม่ก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ ก็นะคะ การเล่นบาสเกตบอลนะคะ เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ฟ้าใหม่ก็ชอบนะคะ และก็ ตอนสมัยเด็กๆนะคะ สมัยเป็นนักเรียนนะคะ มหนึ่ง มสอง มสาม นะคะ ฟ้าใหม่ก็ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ ไปแข่งบาสเกตบอลนะคะ แล้วพอมาท งานนะก็เคยเล่นบาสเกตบอลที่หน่วยงานที่ฟ้าใหม่ทำอยู่นะคะ กีฬาประเภทนี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้นะคะการเคลื่อนไหวที่ คล่องแคล่วว่องไวและแม่นยำนะคะเวลาเราชุดลูกบาสนะคะ ลงไปที่แป้นนะคะเราต้องใช้ความนะคะแม่นยำนะคะรวดเร็วนะคะเพราะว่าเราจะมีนะคะฝ่ายตรงข้ามที่คอยนะคะวิ่งมานะคะ ไม่ให้นะคะขัดขวางนะคะการชุดลูกของเรานะคะเราก็ต้องใช้ความเร็ว แล้วก็แม่นยำในการชุดลูกบาสนะคะ ก็ถ้าใครชอบกีฬาประเภทนี้นะคะก็ อยากนะคะเชิญชวนนะคะมาที่นี่นะคะ สวนสุขภาพสิริกิติ์นะคะ สวนสุขภาพที่ดีนะคะของชาวอำเภอหนองกี่นะคะทุกๆเช้าก็จะมีนะคะ สาวน้อยวัยสิบแปดอ้อๆนะคะอย่างฟ้าใหม่ชาแนลและเพื่อนๆนะคะมาออกกำลังกายนะคะทุกๆวันนะคะไม่เหงาแน่นอนนะคะแต่วันนี้นะคะฟ้าใหม่เห็นลูกบาสแล้วก็อยากเล่นบาสนะคะ ก็เลยจะมาเชิญชวนเพื่อนๆที่ยังนอนไม่ตื่นนะคะตื่นขึ้นมานะคะเล่นกีฬาออกกำลังกายกับฟ้าใหม่นะคะทุกๆเช้าฟ้าใหม่จะมาที่นี่เวลา ตีสี่สามสิบนาทีนะคะของทุกๆวันนะคะเพื่อที่จะมาออกกำลังกายกับเพื่อนๆนะคะ ที่นี่นะคะนอกจากมีจากสนามบาสแล้วนะคะก็ยังมีนะคะสนามตะกร้อนะคะ สนามเต้นแอโรบิกแล้วก็นะคะเนี่ยเครื่องออกกำลังกายนะคะ เครื่องออกกำลังกายที่ทุกๆคนเห็นอยู่ในที่นี้นะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายที่สามารถนะคะและก็ลูกบาสลูกนี้นะคะยกลูกบาสโชว์ก่อนนะคะแล้วก็เครื่องออกกำลังกายทุกเครื่องที่นี่นะคะ เป็นนะคะ เครื่องออกกำลังกายที่นะคะสามารถเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายของเราได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ แล้วก็ เราก็ จะมานะคะออกกำลังกายกันนะคะอย่างน้อยนะคะที่ที่นี้นะคะมีนะคะ ให้เรานะคะคิดได้ว่าเราจะออกแบบไหนนะคะเพราะว่า มีการออกกำลังกายหลายแบบไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายด้วยนะคะอุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเยอะแยะมากมายนะคะ หรือ เราจะไปนะคะเต้นแอโรบิกซึ่งอยู่ข้างๆนะคะซึ่งจะเต้นทุกวันพุธของทุกๆวันนะคะ หรือเราจะมาเล่นบาสนะคะสนามบาสของเรานะคะลูกบาสของเราก็พร้อมแล้วที่จะรอนะคะเพื่อนๆนะคะมาออกกำลังกายลูกบาสลูกนี้นะคะจะวางอยู่ข้างๆสนามในทุกๆวันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ฟ้าใหม่